วันนี้ก็เป็นวันที่วันที่สิบเจ็ดนะฮะวันที่เจ็ดเดือนหกปีหกแปดนะฮะมากับครูอครูอรดาเห็นบอสวัสดีครับครูอ
สบายดีบ่เห็นหน้าแต่ว่าได้ยินเสียงหน่อยเนาะ
ฮะครูอเห็นบอถนนเนี่ยดีบอ
ป๊าด ถนน คือแบบงามตลอดหน่อยเนาะ
อ่าสอง
งาม
ตรงกลางเป็นคลองด้านละด้านนี้เป็นเป็นเป็น
อ่ะเขาเอิ้นว่า
เป็น เป็นบ่อปลา
โอ
อ่าบ่อปลาครูอ
้
อันนี้แหละคือประเทศไทยนะครูนะ
เนาะ น้องป่ากว้างเนาะ
คืออยากให้ครูอได้เห็นว่า
โอ้ยเห็นนั่น เขามาตึกเบ็ดใดนะหรือว่าเจ้าของเขามาตึกอะไร
อาจจะเป็นเจ้าของบ่อปลาเลี้ยงปลาแล้วก็ให้คนมาตกปลาเงี้ยเป็นเป็นเปิดเป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งนะ
อ๋อ
และนี่คือนี่นะคลองน้ำที่มาจากทางสุวรรณภูมิสนามบินนะครู
อ๋อ เขาตึกเบ็ด เข้าไปตึกใดบ่อย
ได้เป็นสาธารณะนะ
โอ
แต่วันนี้โฟกัสไปที่ถนน
้ <laughs> คือ งาม
นะ
สุด ลูกหูลูกตาเลย
อันนี้จะเป็นปริมณฑลนะข้างหลังเราเป็นทะเล ถนนเส้นนี้จะไปเชื่อมต่อกับถนนบางนาตราดที่จะไปชลบุรีได้
อ้อ ฮะ
ด้านหลังเราจะเป็นถนนสุขุมวิทถนนหมายเลขสาม
แล้วเราจะไปบ่อนไหนบัดนี้
คือวันนี้ตั้งใจพาครัวมาดูถนนก่อนอันดับแรกนะ อ่ะแต่ยังมีขยะด้านด้านซ้ายมือโอ้ไม่ค่อยดีทำขยะแบบนี้
อ๋อ
เอาขยะมาทิ้งไม่สวยงามเลยครับด้านซ้าย
อืม
นะฮะ คือวันนี้อยากให้ครัวได้เห็นว่านี่แหละคือถนนประเทศไทย อย่าบอกนะครัวว่าคิดว่าเป็นทางด่วนเนี่ย
คิดว่าเป็นทางด่วนก็คือว่ามันซื้อ
ฮะ
คิดว่ามันเป็นทางด่วน
ฮะ
ก็แบบเคยเห็นในโทรทัศน์อ่าทางด่วนเขาว่าทางด่วนทางด่วนแล้วมันจะซื่อหั่นน่ะก็คิดว่าอันนี้เป็นทางด่วน
อ่า อ่า อ่า
มันบ่แม่นทางด่วนนี่
อันนี้คือ
เขาเอิ้นว่าทางหยังซั่น
ถนนอาจจะเป็นถนนเขาเรียกว่าถนนอาจจะเป็นปกติแล้วเป็นถนนทางหลวงชนบทของประเทศไทย
อันนี้นะ
อ่า
ทางชนบท
อ่าเนี่ยคือทางหลวงชนบทนะครู
ปาดชนบทคือดูราแท้
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่สงสัย และที่
คือดูราแท้
ที่หลายๆคนมาประเทศไทยแล้วก็สงสัยว่า ถนนประเทศไทยหรือว่าทางหลวงชนบทของประเทศไทย
ปาดโถอายน้องก็อยากถ่ายคลิปก็สันเนี่ย
ทำไมดีขนาดนี้
โอ้โห
คือวันนี้บ่าวโบก็มีความตั้งใจอยากให้ครูได้มาเห็นกับตาของตัวเองนะ
ปา
เปิดประสบการณ์
ด อันนี้แหละบ่
อ่ะ
บ่ออกจากบ้านบ่เห็นด่านแดนไกลบ่ฮู้
อ่า คือครูข้ามฝั่งมาจากลาวจากลาวมาที่ประเทศไทยจักกิโลเมตรครูจากนู่นมาถึงนี่
อาดน้องบ่แน่ใจเด้อ
ฮะ
ซ้ำกับว่าเชียงของมา อ่ากรุงเทพ
ประมาณพันกิโลเมตรผลบอกครู
บ่ฮู้คือกันฝากถามฝากถามเด้อฝากถามพี่น้องชาวไทย
ฮะ
อ่าจากเชียงของจังหวัดเชียงรายมาถึงกรุงเทพ
มากรุงเทพ จักกิโลเมตร
จักกิโลเมตรฝากถามฝากถาม
อ่า ก็ครัวได้เห็นเนี้ยมาจากข้ามน้ำข้ามแม่โขงมาเนี่ยมาที่นี่ถือว่าอบอุ่นไหมมาประเทศไทยเนี่ย
อ๋อ
อบอุ่นไหมความรู้สึกของเราเหมือนเราได้อยู่บ้านหลังที่สองนะ
แม่น แม่นอบอุ่นยังรู้สึกปลอดภัย
และรู้สึกว่าตัวเองคุ้มค่าไหมกับการที่จะมาเที่ยวประเทศไทย
คุ้มค่าเหลือกว่าคุ้ม
คือตอนนี้ครูครูออนะครูสาวลาวเนี่ยคือพักนะพักจากการสอนนักเรียนเนี่ยเอาช่วงเวลาปิดเทอมนะบ้านเราจะปิดเทอมช่วงหน้าฝนนะครูออเนาะ
แม่นช่วงปิดเทอม แม่น
นะครูออก็เอาช่วงเวลานี้มาเที่ยวประเทศไทย
แม่น
ครูออมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครูออเนาะ
แม่นแต่
ทำไมถึงติดใจประเทศไทยนะครูออ
โอ้ อันเรื่องติดใจประเทศไทยนี่ก็ อันดับแรกที่มาเมืองไทยก็คือถนนหนทางแล้วก็อ่ามาเดินมาเบิ่งความเจริญ อ่ามาเรียนรู้เพิ่มความรู้ของตัวเองและการใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยคนไทยเขามีความคิดอ่าเป็นแนวใด
โอ้ โอ้ โอ
คือแบ้บ เขาสร้างประเทศชาติเขาคือเจริญ
โอ
รุ่ง้เรืองเจริญแบบ ก้าวกระโดดคือแบบ
อื
เจริญเขาพัฒนาอยู่ตลอดแบบ
ม
บ่มีการหยุดพัฒนา
โอ้โห
แล้ว ผู้คนก็ ใจดี
โอ้โห
แล้วก็บ้านเมืองก็สะอาดเป็นตาน่าอยู่อะนะ
อืม
เสื้อบายถ้าเฮือนเฮานะรกเต็มแต่ขี้ขี้เหงื่อ
อ๋อ
แล้วก็สกปรกเอ่อเฮือนเฮา เป็นตา
คือเราอยู่ตามธรรมชาตินะเพื่อนนะ
แม่น
อยู่แบบตามเกิดตามธรรมชาติ
แต่มีตามเกิด
อันนี้คือเหตุผลที่ครูออยากจะมา อยากจะมาเห็นความเจริญ
แม่น แม่น
นะฮะก็ได้เห็นแล้วยัง
ได้เห็น
อ่า
อันนี้น้องยังงงเลยน้องคิดว่าเป็นทางด่วนไอ้ว่าเป็นทางชนบททางอ่า โอ้
ทางลงชนบท
ทางหลวงชนบท
ยามกลางคืนก็มีไฟฟ้า เห็นไหมข้างบนอาจจะเป็นเหมือนปั่นลมนะปั่นไฟนะ
ป๊าด แล้วก็สิ่งที่น้องประทับใจก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมาประเทศไทยรู้สึกปลอดภัยแล้วแบบเอ่ออยู่ไสก็มีแต่กล้องวงจรแล้วก็ประมาณตอนกลางคืนก็มีแสงไฟที่แบบส่องสว่างแบบ
อ่า โอ้ อืมแน่นอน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 คนไทย
เยื้องทางให้เฮาหั้นนะแบบ ไปทางใดก็บ่บ่สะดุดล้มว่าซั่นซะ
อ้าวเพราะเหตุผลนี้ครูอต้อง ถ่ายคลิปหรือว่าถ่ายภาพ นะไปฝากคนที่บ้านและครูอบอกว่าอยากจะมาศึกษาอยากจะมาเรียนรู้
โดยโดย โดย
นิสัยของคนไทย นะ
วิธีการเขาเฮ็ดแนวใดคือแบบ
อ่ะ
บ้านเมืองเขาคือเจริญ
อ้าวและครูออได้สัมผัสหรือยังว่าน้ำใจของคนไทยนิสัยของคนไทยเป็นยังไงอันนี้เอาเอาความจริงเลยไม่ต้องแบบว่าเตรียมหรือว่าไม่ต้องอวยไม่ต้องอะไรนะ
โอ้ยถ้าถ้าเว้าเอ่อเว้านอกกล้องนี่เว้าตลอดอันนี้เว้าในกล้องอ่ะบางคนอาจจะว่าเฮาอวยแต่บ่ได้อวยเด้อผู้ใดสิว่าครูอ้ออวยก็แล้วแต่จะคิด
เอาเลย อืม อ่า
ครูอ้อเว้าจากใจเลยว่าน้ำใจของคนไทย คือ จิว่าจั่งใดภาษาไทยนะอ้ายน้อง เว้าแล้วก็
อืม
คือคนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนที่มีจิตใจดี
อืมอืม อืม เออครับ
มีเมตตา คือให้โอกาสคน
เออใช่ใช่
ให้โอกาสคนอื่น
ไม่ถูก
แม่นให้โอกาสอันนี้แหละสิ่งที่ครูออก ฮักแล้วก็ประทับใจซาบซึ้ง เขาจะบ่รังเกียจและจะบ่จำแนกว่าเจ้าเป็นคนประเทศนี้ประเทศนั้นชนชาตินี้ชนเผ่านั้น
อ๋อ
นี่แหละสิ่งที่ครูอ๋อฮักแล้วก็ประทับใจแล้วก็มัก
และคือวันนี้บ่าวเองตั้งใจอยากให้ครัวได้เห็นถนนนะ
ถนนใดอีกอ้ายถนน
ได้เห็นถนนนี่แหละนี่แหละถนนนี่แหละนี่แหละ มันเป็นอย่างไรความรู้สึกนะบ่าวครูบอกมันอันนี้ไม่ใช่ทางด่วนนะอันนี้บอกก่อนว่าไม่ใช่ทางด่วนอันนี้คือ
ความรู้สึก
ถนน
ความรู้สึกที่ได้เห็นถนนอยู่ฝั่งไทยคือครูอ๋อบอกเลยว่า ครูอ๋อมักแล้วก็อยาก อยากบอกว่า
อ่ะ
ถนนฝั่งไทยนี่งามอยู่ตลอด
อ่ะ
แล้ว เห็นแล้วประทับใจอยากมา
อ่ะ
มาแล้วอยากเฮ็ดให้เราอยากมาอีก มาเห็นแล้วแบบบ่เบื่อ
แล้ว
มาเมืองไทยเราแบบบ่รู้สึกเบื่อ
อืม อ๋อนี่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 
มันสะดวกสบาย
นี่เห็นจังซี่แล้วคิดฮอดบ้านอยู่บ่
คิดฮอดปานสุดๆแล้วก็อยาก ขอถ้าว่าขอได้
นะ
ขอจักเส้นได้บ่เส้นถนนฝั่งไทยนี่
โอ้ ถ้าว่าขอได้ อยากจะขอคนไทย
ขอถนนคนไทย
ขอถนนคนไทย
จักเส้นเอาไว้อยู่บ้านได้บ่
เอาไว้อยู่บ้านได้บ่จังซี่เนาะอันนี้คือความรู้สึกของครูออเมื่อได้เห็นทาง
โดย แม่น
ทางหลวงชนบทของประเทศไทย นะฮะอันนี้คือความจากใจของครูออสาวลาวนะฮะเพราะว่าบ้านตัวเองยังไม่มีแบบนี้
แม่น แม่น
นะฮะยังไม่ได้แบบพัฒนา กว่านี้แต่ว่าอนาคตไปอาจจะมีการพัฒนาแน่นอนแต่เราได้มาเห็นแล้วมันเหมือนว่าเราได้หยุดบ้านตัวเองบ้านหลังที่สองเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ความรู้สึกเหมือนเราอบอุ่นนะฮะเหมือนบาโวคิดนะ
แม่น
พอมาถึงประเทศไทยแล้วอบอุ่นเพราะว่าหนึ่งภาษาของเราอ่ะไม่ต้องแปล
แม่น
คุยกับคนไทยฮะ เพราะว่าบางคนไทยครับบางคนนะบางคนที่เขาพูดว่าเอ้ยเรามันพี่น้องกันบางคนที่เขาพูดนะครูออนะบ่าวพวกก็สัมผัสได้บางคนอาจจะไม่ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าทุกคนแล้วอาจจะมีบางคนก็ว่าไม่ได้คิดแบบนั้น
โดย
นะฮะ
โดย แต่คนที่เรา อ่าพบเจอ มีแต่ผู้คนดีๆแล้วก็มีเมตตาต่อเราให้การช่วยเหลือ
นี่ อ่ะแมนแมนแมน
นะ มีแต่ผู้ที่มีน้ำใจ
แมนแมน
ต่อ คนลาวโดยเฉพาะเวลาผู้ออกไปเนี่ยโอ้ พบเจอคนไทยนี่เรา
ถูกต้องถูกต้อง
เราบ่ฮู้อันใดเราก็ถามเขาเจ้า
ถูกต้อง ก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ บ่าวผู้เองอยากจะจะ ให้ครัวได้เห็นนะได้ได้เรียนรู้ว่านี่อีกหนึ่งถนนนะฮะ อีกหนึ่งถนนที่อยากให้ครัวเรียนรู้นะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะจะให้ครัวได้ถ่ายเพราะว่าถนนนี้จะสุดแล้วตรงนี้
อ่า
ถนนจะสุดตรงนี้แล้วเพราะว่าถนนตรงนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนบางนาตราดนะฮะ ถนนบางนาตราดไปเชื่อมต่อกับถนนสุขุมวิทและมีอีกด้านหน้าจะให้ครูออได้ถ่าย ซึ่งว่าครูออเห็นแล้วครูออจะบอกว่าโอ้โห สุดยอด
อ่ะเขาเฮ็ดหยัง
รถเกิดอุบัติเหตุ นะฮะนี่คือรถเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อ
ครูสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น
แม่น
รถเกิดอุบัติเหตุ อ่าก็อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่บ่าวผู้เองก็ได้พาครัวมาชมนะตรงกลางเป็นคลองซ้ายและขวาเป็นถนน นะครัวนะ
ถนนนอกละงึดไอว่าถนน อ่าเขาเอิ้นว่าถนน อย่าชุมชนว่าซั่นซะเนาะถ้าว่า
ทางหลวงชนบท
ชนบท
คำว่าชนบทนี่คือไม่ใช่ในเมือง
ว่า อ๋อ
นะฮะแต่ว่านี่คือปริมณฑลของกรุงเทพนะเขตสมุทรปราการ
ป๊าด อันละงึดเนาะ
เนี่ยสะดวกสบายประเทศไทยครูเนี่ย
แม่น
สะดวกสบายนะผู้คนก็มีอาชีพการงานมั่นคง นะมีเงินมีการหมุนเวียนเห็นไหมเราจะเห็นตรงนี้ก็คือจุดเชื่อมต่อตรงบางนานะกมสิบเก้านะ ด้านซ้ายก็จะไปบางพลี
ป๊า ดสะดวกสบาย
นะฮะนี่แหละป้ายบอกทางนะเป็นแล้วก็ครูได้เห็นแล้วครูอาจจะเป็นการเปิดโลกอีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะ นี่ นี่ สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือสิ่งนี้แหละครูสิ่งที่บ่าวเอง มีโอกาสบ่าวจะพาครูไปที่ต่างจังหวัดของประเทศไทยไปดูและไปชมของจริงของแท้ทางไปนาประเทศไทย
ป๊าดทางไปนา
แมน
ทางทางไปนาก็ ก็คือทางไปนาแบบ บ่คือบ้านเฮาบ่อ้ายมันจั่งใดอ้ายจึง
อ้าว ทางไปนาก็คือ
อยากเซอร์ไพรส์
ก็จะเป็นถนนคอนกรีต
เฮ็ดให้น้อง สงสัยเลยอยากอยากรู้อยากไปเห็นแบบ
ทางไปนาคือถนนคอนกรีตครู เป็นถนนคอนกรีตนะ
เป็นถนน คอนกรีตแบบนี้
แมน
อ๋อสะดวกสบายขนาดทางไปนานะ
อ่าทางไปนาประเทศไทย
โอ้ถ้าอายบอกพาไปนี่น้องอย่าบ่เสือ
อ่าไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาแน่นอนครู
<laughs> ถ้าไป โอ
อ่ะและนี่ถนนก็จะมาสุดอยู่ตรงนี้ครูสุดที่
้
กมสิบเก้าถนนบางนา นะ และนี่คือสิ่งที่อยากให้ครูได้เห็นนะข้างหน้าก็จะเป็นถนนหลัก ถนนหลักนะฮะถนนหลักของประเทศไทยอีกหนึ่งเส้นนะฮะด้านบนจะเป็นทางด่วนบุรพาวิถีเนี่ยซึ่งอยากให้ครูได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสเนี่ยเป็นถนนหมายเลขสามสิบสี่หรือว่าถนนเทพรัตน์ขวามือก็จะไปทางชลบุรีอมตะนคร ด้านซ้ายมือก็จะไปกรุงเทพนะเชื่อมต่อตรงสี่แยกบางนา และไปเชื่อมต่อถนนสุขุมวิทอีกทีตรงนั่นแหละครัว นะเห็นบ่ อันนี้แหละคือความเจริญของประเทศไทยนะนี่คือสิ่งที่บ่าวเองให้ครูอได้เห็นเนี่ยสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวเองจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนี่ยท่านใดที่ชื่นชอบและ การนำเสนอของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจไปสนับสนุนครูทางช่องครูอรดาเนี่ยฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูเห็นบ่ทางนะ
ป๊าด
สองชั้นสามชั้นเลยครูอ
หนึ่งสองสาม
อ่า
สามสั้น
อ่ะคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงนี้ก็แล้วกันท่านผู้ชมครับสำบายดีสวัสดีครับ
บายด
บ๊ายบายครู
ีพบกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย